รับเงินบาท
อ่ะ
หน้ากากบ่ใส่ดอกค่ะ
ขอบคุณค่ะ
น้ำการ
เอาอะไรก็ว่าไป
ขอบคุณคุณพ่อนะคะอัน
เพิ่นมาเป็นสปอนเซอร์ให้
เพื่อมาเป็นสปอนเซอร์ให้ค่ะ
ทีมกีฬาอันหมู่ห้องหมู่บ้านนะคะ ไปแข่งของตำบลค่ะ ขอบคุณประกาศหลายๆค่ะ
คุณพ่อกันคุณพ่อ
ขอให้แข่งกีฬาให้มันชนะเด้อทีมต่อสู้ก็ได้
ค่ะเดี๋ยวจะเอารางวัลที่หนึ่งมาให้ค่ะ
บอกอันพ่อของบอลแพ้วนะคะนี่ค่ะ คุณพ่อการค่ะ ตาน้องนาริตะนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคโอเคโอเค
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ คุณพ่อ สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับสองสาวจอยชาแนลนะคะกับอีหลาบ้านนาจ้ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ จ้าเมื่อนี้ค่ะ พี่น้องมาลุ้นมาชมกันนะจ้ามาเชียร์จ้าไอ้รุ่นนี้เขาบ่ได้เอิ้นเยาวชนนะคะ เขาเอิ้นสวว่าซั่นเขาเจ้าว่าเขาเจ้า
ทีมสว
ตั้งฉายาให้เนาะค่ะทีมสวก็คือ
ทีมสวสูงไว้
ผู้สูงวัย ฝากไปเบิ่งไปลุ้นไปชมกันค่ะ
มื้อนี้หินเหล็กไฟเจอกับบ้านหยัง
บ้านโนนหาดค่ะ
บ้านโนนหาดจ้ะพี่น้อง
ค่ะ ให้กำลังใจลาบานหน้ากับสาวจอยเด้อพี่น้องมันจะเป็นยังไงค่ะ
รอติดตามจ้ะพี่น้อง
แม่ขอน้ำปะ
นี่จ้ะจันนี่จ้ะผู้นึง พี่สาวนิลุยชาแนลค่ะ รอติดตามนี้ด้วยจ้ะพี่น้อง คุณจ้ะพี่น้องนี่ที่นี่สนามค่ะจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้องอันตอนนี้อิหล่าบ้านนาเพิ่นลงสนามแข่งอันวอลเลย์นะคะ หินเหล็กไฟเจอกับโนนหาดจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง เชียร์ให้อิหล่าบ้านนาได้ด้วยค่ะนะคะอิหล่าบ้านนาจ้ะพี่น้อง
ช่วยเชียร์ด้วยนะคะ
สาวจอยเป็นตัวสำรองจากสาวจอยบ่อยากลงค่ะพี่น้อง ขอเป็นตัวสำรองค่ะ
จอยตีบ่เป็นค่ะ
หามจ้ะพี่น้องพริกเนตจ้ะพี่น้อง หินเหล็กไฟได้จ้ะพี่น้องพริกเนตจ้า นะคะมือเสือผ้าค่ะเอา บ่ขามจ้ะบ่เป็นหยังค่ะบ่เป็นหยังเอาไหมเอาไหม โน่นหาเสือค่ะวันนี้พี่น้อง อ๋อ นี่นะคะคุณแม่เราเป็นกรรมการค่ะ ซอยเชียร์กดไลค์กดแชร์ในเด้อจ้าพี่น้อง เอ๊ เข้าได้ ไปค่ะพี่น้องไปให้เบิ่งอีหลาบ้านนามันเสิร์ฟค่ะพี่น้องบัดนี้ คนอีหลาบ้านนามันเสิร์ฟค่ะ เอ๊ อิหล่าบ้านนาเบาๆเด้อ นี่จ้ะพี่น้องเพิ่นกินข้าวหลายเพิ่นว่า นี่จะเบิ่งอีหลาบ้านนามันเสิร์ฟค่ะพี่น้อง อีหลาบ้านนาสู้สู้ให้มันขามเด้อขามไว้ ดี ให้เล็กไฟสู้สู้ เราไปดูนะคะ 14-4 ค่ะพี่น้องเห็นเล็กไฟได้14จ้า อันฝากเป็นกำลังใจให้อีหลาบ้านนาในเด้อจ้ากับอีหลาอันสาวจอยชาแนลค่ะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ อิหล่าบ้านนาเพิ่นสู้จ้ะพี่น้อง มันคือกดวิบ่ได้ อิหล่าบ้านนามันเสิร์ฟดีพี่น้อง ลุงตาขอโทษสาม อิหล่าบ้านนามาเสริมนะคะพี่น้อง อิหล่าบ้านนามันเสิร์ฟเก่งจ้ะพี่น้องสู้ๆนะจ๊ะ ออก นี่ค่ะพาไปเบิงอัน นี้นะคะ หินเหล็กไฟได้18-4ค่ะ เชียร์ให้อิหล่าบ้านนากับสาวจอยชาแนลนี่ด้วยค่ะพี่น้องเป็นกำลังใจค่ะ อิหล่าบ้านนามันเสิร์ฟเก่งจ้ะพี่น้อง เกมไปอิหล่าบ้านนาเกมไปสู้ๆให้มันเกม อิหล่าบ้านนามันเสิร์ฟเก่งจ้ะพี่น้อง เป็นจังไหนจ้ะพี่อิหล่าบ้านนา เอา สิเกมแล้วจ้ะพี่น้อง บ่เป็นหยัง ม่วนค่ะม่วนค่ะพี่น้องเบิ่งข้ามสนามจ้ะพี่น้อง เฮาแข่งกีฬาพร้อมกันเลยค่ะ มันก็เลยคนบ่หลายเนาะค่ะ ฟุตบอลก็แข่งคือกันค่ะ ฟุตบอลก็หินเหล็กไฟพบกับโนนหาดจ้ะ อันนี้สาวเปิ้ลจ้ะพี่น้อง สู้ๆเด้อสาวเปิ้ลลูกสุดท้ายว่าจะเกมจ้ะพี่น้องเกมแล้วจ้า นี่จ้ะพี่น้องเกมจ้ะอัน เซตแรกนะคะ เซตแรกอันเท่าไหร่
25-6ค่ะ
25-6ค่ะ เซตแรกค่ะพี่น้อง อิหล่าบ้านนาเสือเพื่อเก่าจ้ะพี่น้อง เป็นกำลังใจเชียร์ แข่งกีฬาตำบลค่ะพี่น้อง ต่อต้านยาเสพติดจ้ะ อิหล่าบ้านนามันเสิร์ฟลูกที่สามแล้วพี่น้อง ลูกที่สี่แล้วจ้า จะเกมแล้วจ้ะพี่น้อง เซตสองจะเกมแล้วจ้า19-24แล้วจ้า หินเหล็กไฟกับโนนหานจ้ะพี่น้อง เกมแล้วจ้า หินเหล็กไฟ อันชนะละค่ะพี่น้อง เซตแรกอะ25-6ค่ะ เซตที่สอง เซตที่สอง25 ต่อ 19จ้ะพี่น้อง